สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สนใจ แอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ เริ่มต้นกันที่เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ได้เผยว่าริซันโดมาร์ติเนสครับกองหลังตัวเก่งของทีมนั้นเป็นตัวเลือกในการย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลหวนคืนกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งในท้ายสุดครับทัพปีศาจแดงทุ่มเงินมากกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ครับกระชากแนวรับทีมชาติอาร์เจนตินาจากอาแจ็กมาร่วมงานกับเทนฮากซึ่งนักเตะสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดและเพิ่งคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกกับทีมชาติอาร์เจนตินาไปหมาดๆช่วงก่อนที่ทัพปีศาจแดงครับจะเร่งเครื่องปิดดีลคว้ามาร์ติเนสมาร่วมทีมเทนฮากว่าได้ยืนยันว่านักเตะนั้นมีโอกาสย้ายมาค้าแข้งกับปืนใหญ่จริงแต่แต่ว่าทางทั้งคู่นะครับได้มีการพูดคุยกันก่อนนักเตะจะเลือกมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยในการคว้าตัวของริซานโดมาร์ติเนสนั้นนะครับในคราวนั้นทำให้เทนฮากกล่าวว่าในเวลานั้นมาร์ติเนสต้องการย้ายออกจากอาแจ็กถ้าพวกเขาไม่ดึงตัวเข้ามาเนี่ยเขาน่าจะคงย้ายไปที่อาร์เซนอลพวกเขาเนี่ยต้องการตัวมาร์ติเนสมากๆเป็นเป้าหมายหลักเลยซึ่งตอนนั้นนะครับริซานโดมาร์ติเนสโทรมาหาผมครับโดยบอกว่าเขาจะย้ายออกจากอาแจ็คไม่ว่าอย่างไรก็ตามผมสามารถเซ็นสัญญากับอาร์เซนอลได้แต่ถ้าคุณต้องการผมนะครับผมจะไปปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนั่นทำให้ผมคิดว่าผมไม่ควรที่จะทำให้ยูไนเต็ดพลาดโอกาสนี้เขาไม่ต้องการอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมต่อไปไม่ต้องใส่เลยครับเราลุยดีลนี้และมันประสบความสำเร็จซึ่งมันเป็นผลดีกับเราเหลือเกินครับ นี่การด้วยข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ